สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเมย์พาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวเมย์มาคนเดียวค่ะกะบ่าวไก่เพิ่นมีปูม้าค่ะมันบ่สุกเพิ่นก็เลยบ่เข้านำมื้อนี้สาวเมย์มากินไอ้ตำทะเลเดือดค่ะพี่น้องมีทั้งกุ้งสดแล้วก็อิหยังเนี่ยไอ้กุ้งสะดุ้งค่ะพี่น้องแล้วก็ปูม้าค่ะเบิ่งเบิ่งปูม้าไข่ไข่พี่น้อง พุ่นน่ะเบิ่ง เห็นไข่มันบ่พี่น้อง ใส่ปลาหมึกพร้อมเด้พุ่นน่ะปลาหมึกอันนี้ไข่มันพี่น้อง มีบักหอยเชอรี่พร้อมค่ะมึง หน่วยใหญ่ เห็นบ่ดู พุ่นน่ะเบิ่ง <laughs> แล้วก็มีข้าวปุ้นค่ะพี่น้องขนมเส้นลืมตำใส่ก็เลยเอามาแกล้มนำพี่น้องก็ได้ผักแกล้มผักไอ้โหระพา ผักขาค่ะพี่น้องไปข่มขืนมาได้เท่านี้ล่ะค่ะอยู่บ้านแม่สาวไก่เอ้ยแม่บ่าวไก่แม่สาวอีกแล้ว มาจ้ะมาแซ่บนำกันค่ะพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะปื๊ด ใส่ผักเกษตรพร้อมพี่น้องมันจั่งสิแซ่บเม็ดมันแหม พุ่นน่ะเบิ่ง โอ้ย เบิ่งเด้อ กินกุ้งสดก่อนพี่น้อง อืม แซ่บคือเก่าค่ะ เบิ่ง อืมบ่าวไก่เพิ่นบ่มักปูม้าดิบอะค่ะ เพิ่นก็เลยบ่บ่ขอเข้ากล้อง เบิ่งหอยเชอรี่พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง ป๊ดพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งโอ้ตายตายตายย่อย อันสามีสิเอาอันดากมันออกค่ะพี่น้องเนี่ย สามีบ่กินดากมันเดี๋ยวเอาออกก่อน เบิ่ง บัดนี้ก็สิเอาตามันออกพี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้กินตาหอยเชอรี่มันสิปวดหัว สามีบ่กล้ากินหรอกค่ะต้องเอาออก เบิ่งพี่น้องเนี่ย อื้อกรอบ กรอบจริงๆค่ะพี่น้อง ดาวไก่เพิ่นไปงมมาค่ะ อันทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่ค่ะ บ้านสามีเซาตกแล้วค่ะแต่ว่าร้อนคักค่ะ คือจั่งสิตกเนี่ยมืดมาแล้วก็ครึ้มแล้วก็อ้าวค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ตก แต่ว่ามื้อนี้แดดแรงอยู่ค่ะ ขอใส่ซอสนะคะมันสดได้คำใหญ่ดี อื้อหือ อืม มาค่ะ เอาตามันออกค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นกินบ่เอาตาออกก็มีค่ะ แต่ว่าสามีบ่กล้ากินหรอกค่ะ เบิ่ง อืม กรอบคัก อืมปูม้าไข่ อืม อืม อืมมันไข่มันเรื่อง แบบว่า อือหือ หวานคัก แซ่บหลายค่ะ อืม <coughs> โอ้ย ดูดแห้งโพดค่ะ เฮ้ย อ้าย น้ำเย็นเย็น มันกุ้งสดพี่น้อง ขนมเส้นร้านค้าเขาปิดค่ะมันแช่เย็นไว้แต่หมู่บ้านเนี่ยเชื่องแข็งนั่นจักหน่อย เลยมีเสน่ห์ อืม แซ่บคักเมืองหนวดปลาหมึกค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง มาแซ่บนำกันจ้า เบาไปกะนั่งแซ่บข้างๆสาวเมย์นี่แหละค่ะบ่เข้ากล้อง เพิ่นว่ามีปูม้าดิบ <laughs> อืมแซ่บครับ เบิ่งค่ะปลาหมึก อืม อืม เบิ่งยอดมันค่ะ สามีไปเด็ดมาเบิดเลย แมวบอกไก่มันปลูกไว้ เหลือซ้ำนี่ละค่ะ ไงบ่ทันสาวเมย์ อืมโดน หอยเชอรี่เอาแต่หัวมันค่ะ นี่จ้ะเอาตามันออกนี่ค่ะตามันนะ อืม ขอสดน้ำกับปลาหมึกกัน ค่ะ กระดองมันค่ะพี่น้อง อืม กระดองนี่สามีเอาไปลวกก่อนเด้อค่ะ แซ่บครับพี่น้องเอ้ยเผ็ดเผ็ด บ่าวไก่นั่งยิ้มอยู่ข้างๆ เบิ่งค่ะสองตัวเลย อืม อืม โจ๊กไหม อืม เดี๋ยวขอโทษค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งบ่ดีอะ อันจักแสบคือจักหิวพี่น้อง บ่รู้คือกันนะคะ อืมเบิ่งตัวเนี่ย ตัวใหญ่ครับ มึงเพื่อ มึงไข่มันพี่น้อง เดี๋ยว เอาตามันเหรอนะ อืม มันนี่บ่ค่อยเว้าปานใดเด้อพี่น้องหิวแห้งค่ะ น้องค่ะไข่มัน ค่ะ อืม เอาน้ำใส่ แล้วก็หวดเอาโลดพี่น้อง อืม มันคัก แซ่บค่ะพี่น้อง เบิ่งหอยเชอรี่อู้ไข่สุดโตเลยพี่น้องเอ้ยมันกำลังสิไข่เนาะหอยอะแหม เดี๋ยวมาหลายอยู่ค่ะจอสามีออกมากินแค่หาหกตัว กินหลายก็สิปวดแขว โอ้ ตัวใหญ่หลาย อืมเอากาบมันออกก่อน น่ะ อืม โอ้ยเผ็ดมาก อื้อหือ ขอกินน้ำดูด้วยค่ะเผ็ด ปกติก็เป็นคนกินน้ำดูอยู่แล้ว แห้งเผ็ดแห้งกินดูค่ะ อืม อืมหลุดนิ้วค่ะพี่น้อง อื้อหือ อืม ตัวใหญ่หลายกับแกงยากพี่น้อง เบิ่งค่ะ เนื้อหวานมากค่ะ โอ้ย พริกตัวเดียวพี่น้อง อ้วนดีเดียว อืม แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย ครับครับ โอ้ย แซ่บคัก โอ้ยมาจ้ามาจ้า ลองตำกินมึงเด้อค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะ มึงสีค่ะ แดงแป๊ดเลย โห สวงค่ะพี่น้องสวง สุดยอดเลย อันผู้ใดเพิ่นกินเผ็ดแต่เพิ่นแบบ บ่กินน้ำได้ ก็ไม่แบบ นับถือเลยนะคะ สุดยอดเลย บ่ต้องกินเผ็ดก็ได้ค่ะกินหยังก็ได้สักถ้วยใหญ่ๆถาดใหญ่ๆนี่ค่ะบ่กินน้ำจักคำนี่สุดยอดเลย คือเจ้าของเป็นคนกินน้ำดู๋ก็บ่รู้ค่ะ หวาน แกะกามมันไว้ค่ะ กินยากโพด หืมเบิดจนได้พี่น้อง โอ้ย ขออภัยค่ะพี่น้อง สมัครน้ำ เป็นจังไดนะคะ ตำทะเลเดือด อื้อหือ เดือดอีหลีค่ะพี่น้อง เผ็ดจัดเลย มึงเหรอ ขอกินน้ำอีกจะคำนึง โอ้ แต่กินมานี่อ่ะ อีพีนี่นี่เผ็ดสุดเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่ของทะเลทุกอย่างค่ะ บ่มีหยังแบบปนเลย เขาต้องแบบเผ็ดๆแน่แบบกันไว้มันคาวพี่น้อง โอ้ย ออกหูค่ะพี่น้อง โอ้ย เผ็ด บ่ฮู้ว่าสิเว้าหยังเลยค่ะ โอ้ย อีกจะคำก่อนค่ะ ไปกันค่ะ มื้อนี้ก็สาวเมย์ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนคือเก่าค่ะ ที่คอยให้เป็นกำลังใจขอบคุณทุกยอดวิวนะคะ จังไดก็ฝากติดตามตลอดไปเด้อจ้า มื้อนี้เผ็ดแห้งขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง มื้อหลังพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ